หามาให้แล้วนะครับหูฟังงบไม่เกิน 500 บาทที่เสียงดี มีโหมดตัดเสียงรบกวนเวลาคุยโทรศัพท์ มี game mode มาให้ สวมใส่สบายน้ำหนักเบา และที่สำคัญครับ คุณสามารถปรับแต่ง EQ ได้ผ่านแอปพลิเคชันของเขาด้วย ใช่แล้วครับ ที่อยู่ในมุมนี้คือ TOZO Agile Nova ใช้งานจริงเป็นไง คลิปนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับ หัวข้อแรกนะครับที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆก่อนเลยคือหูฟังตัวนี้มันเป็นหูฟังที่ใน rate ราคาไม่เกิน 500 บาท น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่เน้นเสียงมาเยอะขนาดนี้คือบอกก่อนว่าใน rate ราคาต่ำกว่า 500 หรือต่ำกว่า 1,000 บาทเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหูฟังจะพยายามยัดฟีเจอร์อย่าง ANC ยัดฟีเจอร์นู่นนี่นั่นนั่นนู่นจนทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสกับการฟังเพลงมากอย่างที่ควรแต่ TOZO Agile Nova ตัวนี้นะครับสิ่งที่เขาโฟกัสมากที่สุดเลยนะก็คือเรื่องของการฟังเพลงดังนั้นถ้าโจทย์ในการใช้งานของคุณคือต้องการหูฟังราคาไม่เกิน 500 บาทที่เสียงดีเป็นหลักแล้วฟีเจอร์เป็นรองตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับสิ่งที่ทำให้หูฟังรุ่นนี้เนี่ยนะครับฟังเพลงดีนะครับผมคิดว่าน่าจะมาจาก 3 สาเหตุหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของตัว driver ที่เขาใส่มาให้นะครับ driver เนี่ยเป็น driver ที่ใหญ่มากๆถ้าเราเทียบกับ rate ราคานี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 10มิลลิเมตรแล้วก็ character เสียงที่เขาจูนมาจากโรงงานเขาไม่ได้เหมือนกับ TOZO รุ่นก่อนๆหรือหูฟังหลายๆแบรนด์ใน rate ราคานี้ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเบสบวมๆเบสมันอ้วนเกินว่ะเบสมันหนาเกินจนกลบย่านอื่นไปหมดเลยแต่ TOZO Agile Nova ตัวนี้ครับจะเป็น feel ที่รู้สึกว่าแบบใส่ไปแล้วฟังเพลงได้เลยแบบง่ายๆกับทุกแนวไม่ต้องมานั่งคอยลดเบสอยู่ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆรู้สึกเลยว่าแบบมันแตกต่างจากหลายๆตัวที่เราเล่นมาใน rate ราคานี้ถามว่าถ้าคุณอยากจะทำให้น้องเขาเป็นหูฟังที่ฟังแล้วเบสมันสนุกทำได้ไหมทำได้เพราะเขามีอย่างที่ 2 ที่มันเด่นมากๆใน rate ราคานี้เลยคือการปรับแต่ง EQ นะครับ EQ ที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ยเยอะมากคือเดิมๆเนี่ยเขาให้มาแล้ว 32 preset ซึ่ง rate ราคาต่ำกว่า 500 บาทที่จะมีแอปในการ custom EQ แบบนี้มาเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่คือซื้อมาแล้วเน้นใช้งานให้มันจบคือมีแอปนี่ก็ยากเลยใช่ไหมปรับแต่ง EQ ได้ยิ่งยากเข้าไปอีกตัวนี้ให้มาครบเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 ตัวเขาเนี่ยเป็นหูฟังที่เป็นทรง in ear แล้วก็มีก้านซึ่งผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบหูฟัง in ear ที่มีก้านมากๆเพราะว่าเราสามารถที่จะกันเสียงข้างนอกเอาไว้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงที่มันเปล่งออกมาจากหูฟังตัวนี้นะครับถ้าโจทย์ในการใช้งานของคุณคือต้องการหูฟังใน rate ราคา 500 บาทที่เน้นเสียงดีๆเน้นสวมใส่สบายเน้นปรับแต่ง EQ ได้เยอะๆ TOZO Agile Nova ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ character เสียงของเขาที่ผมไปลองใช้งานมากับทีมงานนะครับอยากจะบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยตัวเขาจะเป็นหูฟังที่ดูจะแตกต่างจากกับหลายๆตัวที่เราเล่นมาในความหมายคือสมมุติว่าในราคานี้เราซื้อมาเนี่ยสัก 5 รุ่นเราจะพบได้เลยว่า 4 ใน 5 เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นเรื่องของเสียงเบสมากๆแล้วก็ย่านกลางกับแหลมเนี่ยก็จะ drop ลงมาด้วยความที่ว่า rate ราคาเนี้ยเราไม่สามารถยัด driver ขนาดแบบ 15มิลลิเมตรหรือว่าแบบ driver คู่หรือว่า driver แบบไทเทเนียมมาได้อะไรเงี้ยซึ่งก็เข้าใจได้แต่ว่าตัวนี้จะทำตัวให้เป็นแบบค่ากลางๆไว้ก่อนแล้วเด่นในเรื่องของเสียงกลางกับเสียงเบสซึ่งผม happy มากกับหูฟังราคาประมาณนี้แล้วได้เสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสที่อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีไม่อ้วนไปไม่บางไปแล้วก็ยังฟังได้อยู่ทุกแนวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก่อนเลยคือ stage ของเขาเนี่ยนะครับก็ยังเป็น feel เหมือนกับหูฟังราคา 500 หรือว่า 1,000 บาทอยู่คือเวทีของการฟังเพลงเนี่ยจะไม่ได้กว้างมากถ้าเป็นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตเล็กๆฟังแล้วเลยรู้สึกว่ายังใกล้ชิดกับนักร้องอยู่นะฮะแต่ว่าไม่สามารถจะแยกเครื่องดนตรีแบบว่า 10 ชิ้น 20 ชิ้นได้เหมือนกับหูฟังราคาแพงๆอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเทียบกับราคา 500 ได้แค่นี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ
สำหรับแนวเพลงที่ฟังเพลงแรกนะครับเป็นแนวเพลงป๊อปครับความรู้สึกที่ได้คือมันฟังเพลงนี้ได้ค่อนข้างสนุกมากเลยครับด้านเบสด้านย่านกลางด้านย่านต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทำมาพอดีสำหรับเพลงป๊อปมากๆครับ
ก็แนวเพลงที่ฟังเป็นแนวป๊อปนะครับส่วนใหญ่อะเสียงเบสนำเลยเสียงเบสคือแบบทะลุทะลวงหูมากแล้วก็เสียงแหลมอาจจะเบาลงนิดหน่อยมันก็ตามแนวเพลงที่ฟังฮะหลักๆเบสค่อนข้างมาทุกลูกเลย
สำหรับแนวเพลงแรกนะครับคือแนวเพลงป๊อปสำหรับผมเลยคือเบสมีความกระชับครับไม่บวมแล้วก็เสียงร้องหรือว่าการแยกเสียงครับแยกออกมาได้ดีแล้วก็ stage อาจจะไม่ได้กว้างมากครับ
อีกหนึ่งอันที่เราคุยค้างไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือตัวหูฟังตัวนี้ครับมันสามารถที่จะปรับแต่ง preset ได้ค่อนข้างเยอะ preset เดิมๆที่เขาเซตมาให้จากโรงงานเยอะมากถึง 32 preset เอาจริงๆนะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่เคยซื้อหูฟังราคา 500 บาทตัวไหนมาแล้วได้ preset เดิมๆจากโรงงานเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้ว preset ของเขาอ่ะเป็น preset ที่ส่วนตัวผมนะใช้งานได้จริงทุกอันกดแล้วมีความแตกต่างทุกอันไม่ได้ทำมาหลอกๆอยากให้คุณได้ลองซื้อไปลองจิ้ม preset เขาจังเลยรู้สึกว่าแบบมันต่างทุกอันแล้วมันให้ผลลัพธ์ที่ดีทุกอันอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกิดคุณอยากจะฟัง feel แบบว่าสนุกสนุกหน่อยแนะนำให้เปิดเป็นแนวแบบว่าป๊อปหรือว่าจะเป็นแนวแบบฮิปฮอปหรือจะเป็นแนวร็อกก็ได้3 preset เนี้ยส่วนตัวผมนะใน 32 ที่เขาให้มาเนี่ยคือดีมากถ้าเกิดต้องการฟังสนุกเขาให้ได้แล้วก็เสียงเบสที่เราคุยมาตั้งแต่ตอนแรกว่าแบบตัวเนี้ยเบสเขาก็อ้วนขึ้นมานิดนึงแหลมขึ้นมานิดนึงกลางขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถมเกินไปใช่ป่ะถ้าคุณยังชอบ feel หูฟังในราคา 500 บาทที่แบบว่าเบสมันจะอ้วนมันจะถมมันจะนู่นจะนี่นั่นแล้วปรับไม่เป็นคุณมากด preset พวกนี้ได้เลยมันจะอ้วนขึ้นแบบโหแบบมหาศาลคือเขาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยคุณจะทำให้มันเป็นเบสอ้วนเขาก็ทำได้แต่เขาไม่ยอมทำมาให้จากโรงงานเขาอยากให้คุณไปปรับแต่งเองซะมากกว่าอย่างที่เล่าครับนี่คือราคา 499 หรือไม่ถึง 500 บาทแต่คุณได้ preset 32 preset มานั่งกดเล่นคือแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วคุณสามารถ save preset เหล่านั้นเก็บไว้ในเครื่องได้ยังไม่พอคุณสามารถแชร์ preset นี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้อีกใครที่มีโจทย์ในการที่แบบจะต้องซื้อหูฟังมาฟังเพลงใน rate ราคา 500 บาทแล้วขอแบบว่าฟังเพลงดีสุด custom EQ ได้เยอะสุดใน rate ราคาต่ำกว่า 500 นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่ผมจะแนะนำคนเหล่านั้นก็ลองดูไว้แล้วกันว่าคุณชอบการฟังเพลงแบบนี้หรือเปล่าแต่ทั้งนี้นั้นครับการฟังเพลงเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลเนาะเดี๋ยวเราจะให้คุณลองฟังคอมเมนต์ของทีมงานของ Tump Yung แล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงกับหูฟังรุ่นนี้ไปลองชมกันดูครับ
เพลงร็อกผมรู้สึกว่าโอเคครับย่านเบสค่อนข้างสนุกครับแล้วก็เสียงนักร้องเนี่ยก็ค่อนข้างมาเต็มอยู่ครับทำให้ฟังเพลงได้ค่อนข้างรู้เรื่องเลย
ก็สำหรับเพลงที่ฟังเป็นเพลงร็อกนะครับแล้วก็หลักๆอ่ะรู้สึกว่าเบสอ่ะจะค่อนข้างทุ้มอาจจะทุ้มเกินไปนิดนึงแล้วก็ส่วนเสียงแหลมอ่ะค่อนข้างโอเคเสียงเครื่องดนตรีโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างชัดพอสมควร
ก็สำหรับผมนะครับแนวเพลงร็อกนะเบสมาเป็นลูกครับแล้วก็มีความแบบไม่บวมมากส่วนแหลมเป็นแหลมที่แบบว่าไม่ได้แสบแก้วหูนะครับพอเป็นเสียงร้องครับอาจจะแบบเบาขึ้นมานิดนึงครับอาจจะโดนพวกเสียงเบสกบมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
กลับมาที่ประเด็นที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับโดยปกติแล้วเวลาเรารีวิวเนี่ยเราจะรีวิวเอาดีไซน์มาก่อนสเปคมาก่อนแล้วค่อยไปเรื่องของการฟังเพลงถูกปะแต่ตัวนี้มันเน้นการฟังเพลงเราก็เลยเอาการฟังเพลงเนี่ยไปไว้ก่อนแล้วดีไซน์มาทีหลังทีนี้ถามว่าดีไซน์เขาดีหรือแย่หรือกลางๆส่วนตัวผมนะผมว่าผมให้อยู่ในระดับดีแล้วกันที่ให้อยู่ในระดับดีคือเราเล่นหูฟังราคา 500 บาทมาเยอะแล้วเรารู้สึกเลยว่าแบบหูฟัง 500 บาทส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพลาสติกก็จะเป็นพลาสติกก้องแก๊งสวมใส่แล้วก็จะบาดหูนิดนึงอะไรบางทีก็แบบว่าไม่ให้สาย Type C มาไม่ให้หูฟังจุกมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยตัวนี้คือให้มาครบแล้วก็เท่าที่ลองดูเลขสเปคนะถือว่าจัดเต็มมากๆถ้าเราเทียบกับ rate ราคานี้ทีนี้มาดูหน้าตาดีไซน์แล้วก็สเปคของหูฟังรุ่นนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ TOZO Agile Nova ตัวนี้เป็นหูฟังที่เราเรียกว่าเป็นทรง in-ear ก็คือเป็นทรงที่เราสามารถจุกเข้าไปในหูได้แล้วก็จะมียางหุ้มอยู่ข้างนอกนะครับข้อดีของหูฟังทรงแบบนี้เลยคือมันจะสามารถได้รับเสียงมากกว่าหูฟัง earbud เพราะว่าหูฟัง earbud เนี่ยมันจะมีการ loss ระหว่างทางอยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวกั้นเสียงนึกออกปะแล้วก็จะช่วยกั้นไม่ให้เสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาด้วยก็คือจะได้คุณสมบัติ 2 อย่าง 1 ฟังเพลงได้ดีขึ้นเบสตึบขึ้นแล้วก็ยังกันเสียงภายนอกเข้ามาเพราะว่าตัวเขาเนี่ยนะครับแน่นอนราคา 500 บาท มันก็ยากที่เราจะใส่ฟีเจอร์อย่าง ANC เข้ามาให้นึกออกไหมถามว่าใส่แล้วมันพอดีหูไหมสำหรับส่วนตัวผมนะไซส์ซิลิโคนเดิมที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ยมันพอดีอยู่แล้วแต่ถ้าหูคุณใหญ่ในกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด3ไซส์มี S มี M มี L เลือกเปลี่ยนได้เลยตามต้องการแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย M เนี่ยกำลังโอเคแล้วสีของหูฟังรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด2สีให้เลือกจะมีสีม่วงแล้วก็สีดำซึ่งสีม่วงกับสีดำเนี่ยก็จะเป็นผิวด้านเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่ด้านแค่กับตัวกล่องเท่านั้นนะครับตัวหูฟังเองก็จะเป็นผิวด้านด้วยแต่ว่าตรงฝาปิดข้างบนเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ที่เหมือนกับจะโปร่งแสงนิดนึงเพื่อที่จะได้โชว์ดีไซน์ของหูฟังตัวหูฟังเนี่ยนะครับเป็นหูฟังที่มี driver ขนาด 10 มิลลิเมตรมาให้แล้วก็ผิวเนี่ยเป็นผิวด้านสามารถที่จะสั่งงานได้โดยการแตะด้านบนตรงนี้นะแตะด้านบนตรงนี้นะครับเหนือโลโก้ TOZO ขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าแตะ1ครั้งก็จะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งแตะ2ครั้งเป็นคำสั่งหนึ่งแตะ3ครั้งเป็นคำสั่งหนึ่งและแตะค้างเป็นอีก1คำสั่งนั่นหมายความว่าหูฟังข้างหนึ่งเนี่ยเราสามารถ add คำสั่งเข้าไปได้4คำสั่งรวมๆแล้วเนี่ยครับหูฟัง2ข้างก็จะกลายเป็น8คำสั่งหรือว่าจะเป็นการสั่งอย่างพวก voice assistant นะครับ Siri Google หรือ Bixby ก็สามารถใช้งานได้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของในตัวหูฟังเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 5-7 ชั่วโมงนะครับเท่าที่ผมลองฟังมานะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ5ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าสูงสุดอยู่ได้ประมาณ7ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่ว่า volume กับสมาร์ทโฟนที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับเป็นรุ่นไหนด้วยส่วนตัวกล่องเราสามารถชาร์จซ้ำในกล่องได้ถ้ารวมตัวกล่องชาร์จเข้าไปแล้วด้วยเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ23ชั่วโมงถามว่าเยอะไหมส่วนตัวผมก็โอเคแล้วนะครับเวอร์ชันบลูทูธตัวนี้เป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.3 อย่างที่เล่าไปเชื่อมต่อง่ายเชื่อมต่อไวแล้วก็กินพลังงานน้อยกว่าหลายๆตัวใน rate ราคานี้มากๆแล้วก็บานพับครับนี่อย่าให้เห็นนิดนึงบานพับแข็งแรงมากคือ rate ราคา500 บาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้ววัสดุจะโดนตัดไปค่อนข้างเยอะอย่าเอาง่ายๆเลยอย่างเช่นพวกฝาพับพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่แข็งแรงอะไรขนาดนี้คุณฟังเสียงดูนะอ่ะ พวกนี้คือต้นทุนทั้งนั้นนะครับอย่าลืมนะว่านี่คือราคา 499 แล้วก็มีไฟบอกสถานะตรงนี้ด้วยเวลาเสียบชาร์จก็สามารถจะดูได้จากตรงนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับจะบอกไว้เลยว่า left กับ right เอาไว้เวลาเสียบชาร์จจะได้ไม่งงส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นตัวที่เสียบชาร์จพอร์ต Type C นะครับซึ่งอันนี้น่ารักมากครับในกล่องที่เราซื้อมามีสาย C to A อันเล็กๆมาให้ด้วยนะครับผมว่าเราจะไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดก็สามารถใช้สาย Type C ในการเสียบชาร์จได้แล้วก็สายมันสั้นครับไม่ได้เกะกะอะไรด้วยอันนี้ถือว่าเรื่องที่ดีมากๆนะครับ
ฮิปฮอปเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเน้นเบสก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะโอเค ถึงแม้ว่าเบสจะไม่ได้มามาก แต่ค่อนข้างเป็นเบสที่สนุกเลยครับ
แนวเพลงที่ฟังเป็นฮิปฮอปนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่างจากการฟังเพลงป๊อปเลยรู้สึกว่าเบสมันมาค่อนข้างเยอะแต่รู้สึกว่าเสียงโดยรวมมาเสียงร้องอ่ะอาจจะเบาไป นิดนึงถ้าเทียบกับเบสนะแล้วก็เสียง background รู้สึกว่าจะค่อนข้าง drop ตามลงมารู้สึกว่าเบสจะค่อนข้างนำแบบนำจัดๆเลย
แนวเพลงฮิปฮอปครับสำหรับผมแล้วลองฟังมาก็มีความรู้สึกว่าเบสมันจะแบบมีความออกบวมๆนิดนึงครับแล้วก็พวกเสียงนักร้อง stage ต่างๆอย่างเงี้ยสำหรับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเบาลงนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะว่าใส่แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับดูในแบบจากผมแล้วกันเนาะอย่างที่บอกครับว่านี่คือหูฟัง in-ear แล้วก็มีก้านซึ่งน้ำหนักของแต่ละข้างเนี่ยเบามากนะน้ำหนักข้างหนึ่งอ่ะอยู่แค่ประมาณแบบ 3.7 กรัมเท่านั้นเองอ่ะถือว่าเล็กแล้วก็เบามากๆนะครับแทบจะไม่รู้สึกว่าใส่เลยใส่แล้วหน้าตาจะประมาณนี้ครับจุกเข้าไปแล้วมันก็จะกันเสียงให้ด้วยประมาณหนึ่งนะก็อย่างที่เล่าว่านี่คือหูฟัง in-ear อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยเสียงแอร์อยู่ข้างหลังเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยแต่ถามว่าหูฟังมีฟีเจอร์ ANC ไหม499 ไม่มีอยู่แล้วนะครับใส่สบายมากๆแล้วก็ผมชอบมากเลยนะคือใส่แล้วมันไม่บาดหูหูฟัง 500 บาทหลายๆตัวที่ผมเล่นมาในช่วงปี 2 ปีนี้นะครับใส่ไปปุ๊บเนี่ยบาดหูก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่าพลาสติกมันไม่ได้เกลาให้มันดีพอนึกออกไหมด้วยต้นทุนของมันผมเข้าใจได้แต่ตัวนี้คือทำมาดีมากใส่สบายนุ่มเบาแล้วก็เป็น in-ear ที่มีก้านด้วยนะครับพอเราพูดถึง in-ear ที่มีก้านทำไมผมถึงย้ำคำว่า in-ear มีก้านจังเลยหูฟังตัวนี้ครับมีไมค์มาให้ข้างละ 1 ตัวรวมแล้วเป็น 2 ตัวนะครับทำให้เขามีฟีเจอร์อีกอันนึงติดเข้ามาด้วยคือฟีเจอร์ที่เรียกว่า call noise cancellation ถามว่ามันดีเท่ากับพวกราคาแพงๆไหมคำตอบคือไม่แต่ถามว่ามันเห็นผลไหมในการใช้งานผมบอกเลยว่าเห็นผลเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงจากไมค์ของเขาแล้วกันว่าเป็นอย่างไร
อันนี้คือเสียง แบบปกติ 1 2 3 4 1 2 3 4
ตอนนี้เรากำลังใช้เสียงของ TOZO ไมค์อยู่นะครับ ชัดไหม1 2 3 4 5
โอเคครับ ตอนนี้เรามาทดสอบไมค์ข้างนอกกันนะครับ ให้ฟังเสียงสภาวะแวดล้อมก่อนว่าเป็นยังไง 1 2 3
ตอนนี้เรากำลังใช้เสียงจากไมค์ของ TOZO อยู่นะครับ เสียงลมเข้าไหม เสียงรถราแถวนี้เข้าหรือเปล่า ในส่วนของฟีเจอร์เสริมหูฟังรุ่นนี้สามารถที่จะเปิดโหมดที่เรียกว่า low latency หรือว่าโหมดเกมหรือ game mode หรือโหมดลดความหน่วงก็แล้วแต่คุณจะไปเรียกกัน โหมดนี้ครับจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการซื้อหูฟังนี้ไปแล้วนะครับเพื่อจะเอาไปใช้ในการเล่นเกมให้มัน real time มากเป็นพิเศษ หรือเอาไปใช้ในการดูหนัง แล้วอยากให้ปากกับเสียงมันตรงกันแบบเป๊ะๆเลยหูฟังตัวนี้ให้ได้ ซึ่งอย่างที่เล่าไปครับว่านี่คือราคา 499 บาท ส่วนใหญ่จะไม่มีโหมดนี้มาให้กันนะครับถามว่ามันสามารถเอาไปใช้ในการเล่นเกมได้แบบโอ้โห 100%เลยไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android แต่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยี่ยมมากๆนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เขาให้มาแล้วรู้สึกว่าชอบเหมือนกันก็จะเป็นการ custom EQ แล้วก็ custom การแตะๆหรือว่าการแตะข้างๆหูฟังนะครับทีนี้มาดู EQ นิดหนึ่งครับ EQ ที่เขามีมาให้ปรับคุณดูนะ อันนี้คือจากโรงงานนะเว้ยมีทั้งหมด 32 preset ให้คุณได้ใช้งานกัน แล้วปรับให้มันเหมาะกับเพลงที่คุณฟังอยู่ได้เลยแบบละเอียดเวอร์ๆผมไม่สามารถเล่าให้ฟังหมดได้นะครับไม่งั้นจะกินเวลานานแต่ว่าเอาเป็นว่าผมว่าทุกแนวเพลงที่คุณอยากจะได้เนี่ยมีอยู่แล้ว ถ้ายังไม่ถูกใจคุณอีกคุณไป custom เพิ่มเติมได้ แต่ว่าอาจจะต้อง login อีเมลอะไรพวกนี้กันนิดนึงนะกับอีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือเราสามารถที่จะเอา EQ ของเพื่อนเราหรือของตัวเราเองแชร์ให้กับคนอื่นได้อย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูรีวิว TOZO ผมบ่อยๆนะจะเห็น curve อันเนี้ยบ่อยมากเพราะว่าในแอป TOZO ผมชอบ custom ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยอีกอันหนึ่งก็มีเหมือนกันเห็นไหมดีมากนะครับดีมากในส่วนตัวผมว่าเรื่องของการปรับแต่ง EQ นี่ rate ราคา 500 น่าจะกินทุกคนนะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการ custom touch control นะครับอยู่ในรูปเฟืองนะในเนี้ยกดเข้าไปเนี่ยเราจะมีโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมด low latency มากดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดปุ๊บก็จะ delay น้อยลงอย่างที่เล่าไปนะครับแต่ที่ผมอยากจะมาพาดูคือนี้การ custom touch control สังเกตไว้เลยนะครับว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยเรา custom อิสระออกจากกันได้ อย่างฝั่งซ้ายอ่ะสมมุติผมอยากให้แบบว่าคลิกหนึ่งครั้งเป็นอะไรก็จะมี choice มาให้เลือก ผมจะ double click อ่ะมีอะไรมาให้เลือกบ้าง ผมจะ triple click มีอะไรมาให้เลือกบ้าง แล้วก็กดค้างมีอะไรมาให้เลือกบ้าง ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมาก อย่างที่เล่าเลย rate ราคานี้ให้มัน custom ได้ขนาดนี้ แต่ได้เยอะขนาดนี้มันแทบจะไม่มีเลยครับ ซึ่ง TOZO ให้ได้ หรือจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของหูฟัง ในนี้ก็จะมีการแบบว่าเอ้ยเผื่อบางทีแบบมีแก้ไข bug นู่นนี่นั่นหรืออัปเดตฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาให้ เราก็สามารถเข้ามาอัปเดตหูฟังของเราได้ ย้ำนะ 499 อัปเดตหูฟังได้ด้วย โคตรแจ๋วเลย น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวน้อง TOZO Agile Nova นะครับ เป็นหูฟังที่สำหรับผมนะกับราคา 499 หรือราคาไม่เกิน 500 บาทแล้วเนี่ยนะครับมันคุ้มค่ามากในแง่ของคุณภาพเสียงที่เราได้มา ในแง่ของการ custom EQ ที่เราได้มา ในแง่ของตัววัสดุดีไซน์ที่เราได้มา คือ rate ราคาเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันไม่สามารถเลือกอะไรได้มาก หรือว่าไม่ได้มี option อะไรให้เราเลือกมาก หรือบางตัวมันก็จะเน้นเบสบวมๆไปเลยแถม custom อะไรกลับมาไม่ได้อีก ตัวเนี้ยถ้าคุณชอบฟังเพลงนะ แล้วคุณอยากจะไป custom เองทีหลัง หรือจะฟังสบายๆ อยากได้ความแบบไม่ต้องมานั่งเบสบวมอยู่อะเอาง่ายๆ ตัวนี้ถือว่าให้ได้ แต่ถามว่าฟีเจอร์ล้ำๆ อย่างเช่น ANC Vary Detection อะไรพวกเนี้ยหรือว่า game mode ที่เป็นแบบ Ultra Game Mode เลยอะไรเงี้ยถามว่าเขามีไหมเขาไม่มีเขาไปโฟกัสที่เรื่องเสียงมากๆ อันนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะใส่ใจกับอะไรนะครับ ถ้าใส่ใจคุณภาพเสียง TOZO Agile Nova ให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับกับราคานี้นะใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ TOZO Agile Nova นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับหรืออยากให้เรารีวิว TOZO รุ่นไหนอีกคอมเมนต์มาบอกไว้ได้เผื่อว่า TOZO เขาจะแวบมาดูวันนี้ผมตั้มกับ TOZO Agile ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสจุ๊บๆ